สบายดีพี่น้องสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวฝั่งช้ายเนาะ มื้อนี้เฮามาตึกแหพี่น้องเอ้ย นี่ทางหลังหั่น หลายคนเด้มื้อนี้พี่น้อง แซวๆอยู่พุ้น อยู่เทิงพุ้นพี่น้อง ทั้งสะดุ้ง ทั้งวิง ทั้งสวิง ทั้งแหพี่น้องเอ้ย โอ้ หลายคนขนาดพี่น้องเอ้ย เป็นตาม่วนอยู่เด้พี่น้อง นะ แซวๆอยู่ โอ้ แมงขี้ไห้ก็พอแมงขี้ไห้ อยู่ห้วยพี่น้อง มาตึกแหอยู่ห้วย พุ้นนะ หว่านจากๆอยู่ หลายคนขนาด เป็นตาม่วน มาเด้อพี่น้องเด้อ มาหลายๆคนมันจั่งม่วนเนาะ ตอนนี้กำลังเริ่มตึกพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มตึกตอนนี้ อากาศก็สิฮ้อนๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง แดดแหน่จักหน่อยเนาะ ไปลุยกันพี่น้อง <laughs> ปลาตองหลายขนาดพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาตองบ่ ปลาตองหลายปะโทบ่ ฮะ ว่าได้ไฟหมดลงบาดนี้ จักหน่อยจั่งลงเฮา ถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งซะก่อน ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมซะก่อน ทั้งเล่นน้ำนำพี่น้องเอ้ย อากาศมันฮ้อนแฮง ทั้งเล่นน้ำ ทั้งตึกแห ทั้งสอนวิงนำพี่น้อง <laughs> ลงน้ำไผเว้าเรื่องปิงบาดนี้ อ้าว เข้าท่าปานเรือบาดนี้ เออ หมอนั่นเล่นน้ำอยู่พี่น้อง เล่นน้ำอยู่แต้มแต้มอยู่ <laughs> ตึกวิงก็พอตึกวิงพี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆซะก่อน ตึกวิงนี่ เป็นได๋ หมานบ่หำ ฮะ บ่หมานซ้ำ บ่าวแฮน บ่าวฮอนพี่น้อง บ่าวขนมฮอน หมานบ่หรือบ่หมานเดี๋ยวนี้
บ่ได้หมานซ้ำพี่น้องเอ้ย หมานไสเด้ บ่ได้ บ่ต้องมา
สอนอันหยังซะ กุ้งบ่ ได้บ่กุ้งนะ
แต่หอยสองสามคน บ่ได้ อย่าเวกละ อย่าเวกละ อย่าเวก ปลาซิวน้อยเจ้าก็บ่เอาตัวหนึ่งนะ
<laughs>
โอ้ย
อ้าว อ้าว มาหน่อยๆ นี่
ไอ้ตีมคันอยู่
เห็นอยู่บ่พ่อใหญ่ ฮะ
ปลา บ่มีปลา
ว้าย
ปลาน้ำซื่อๆ นี่
ได้จังว่าบ่มีปลาเนาะ อ้าว หำแหล่ ลงมา หำแหล่ ลงมา ปลาบู่
หนาวเด้อพี่น้อง
ปลาบู่อีกวะ
ไม่ให้เกิดเจ้ามาเอาขึ้นให้
หมานบ่ผู้ตึกดุ้งนี่ พอปานนั้น โอ้ย สอนแยง พอสอนแยงบาดนี้พี่น้อง แจ๋ว ผู้สอนแยงนะหมานบ่เนาะ เอ้า หมานแต่ใบตองว่าซั่น ปลาตองบ่
ปลาตอง
หมานแต่ปลาตองว่าซั่น ยกแล้วพี่น้อง ยกแล้ว ยกดุ้งแล้ว ปลาซิว
มนต์เหยียบน้ำเด้อ มันจะน้ำเด้อ เทิงเด้อ เจ้าสิสะลือสะล่าเด้อ ค้อนใส่ได้
ข่อยบ่ได้ตึกอันแหได้เห็นบ่ ถ้าเมื่อได้เหยียบน้ำนี่ มาแต่แรกได้อยู่ ไปเทิงมายังขาย ปลาซิว
ปลาขาวปลาหยังก็บ่มี เฮ้ย ปลานิลปลาในก็บ่มี มีน้อยกินเบิดละบ่ คืออยู่
<laughs> เอ้า
มันปลายหนักบ่ บ่ มักหิน ผัดปลาหับบ่มีปลางอม
เออ
บ่แล้วสอนทางปุ่นทั้งพี่มันจึงลากนี่อันมันจึงก่อนแซวๆอันนี้คือม้อยอยู่
มีแต่ปลาตอง
ปลาตองน่ะลายเก่งมันบ่ มารุ่นพี่น้องยกอีกแล้ว
ยุกก็บ่ได้
โอ้ยบ่มี
ปลาบ่มีมันลงมาแต่แรก ลงมาแต่แรกทางใดแน่
บ่
บัดเป็นกัน
มันงอมบ่หรือมันไปไส
มันหายแล้วมันใส่กองน้ำลายเลย
<laughs> ว้าย ไปบ่อนมันแท้เนาะ
เหมือนตอนมาแปะอยู่ด่างบ่จัก
เออ
เออแล้ว ให้สิมา
เออ เอาไปสิมานบัดนี้
ให้สิมา
มารุ่นกันพี่น้องเนาะ แหบ่แตกเนาะก็มีบัดนี้
จะได้พี่น้องอยู่บนนั้นไปลงวังใหญ่ๆเป็นรถเอาจะไก่นี่แหละนี่ต่อไป
ยังบ่เห็นพี่น้อง ยังบ่มีไผซูนบ่แหล่เบิ่งในใดเดี๋ยวนี้ เบิ่งสถานการณ์ก่อนบ่ คือง่อยอยู่เทิงตะพังพุ
ปลาในคำนี่แหละ ปลาในทองบ่เอา
เออ
ในคำเอา
บ่เอาปลาในทองบ่
บ่ซูนซ้ำบ่
ทองก็มีแต่ทอง 90 นะ อู้ เอาเอาในคำนี่แน่ ร้อยโลด เป็นตืดมีแต่ขี้หินนะ
เป็นจั่งใด ถืกอยู่บ่
ถืกแต่ปลาตอง โอ้
กุ้งซิว โอ้ ปลาค่อใหญ่
เฮาก็ลงมาเนาะ
อากะสอนบาดแรกบ่นี่
บาดที่สอง
ถืกเด้อพี่น้องเอ้ย กุ้ง
ปลาบู
โอ้ ปลาบูก็ถืก
ปลาจะสุกแหลมๆ
เจ้ากระทงเอาโลด
เอาเลยบ่ มันสิบ่เบื่อตายบ่
เอาแต่เคาะที่เอาเมืออูให้มัน
โอ้ย พังเบิด
ลงห้วยบ่ได้พี่น้อง ลงหนองต่อพี่น้องเอ้ย
หาอยู่เลขน่ะ อยู่ไส มาจังเว
บ่าวคำแหล่กำลังฮื้ออยู่พี่น้อง โอ้โต
อีหยังนี่นี่
ยังเต็มๆ น่ะปลา
ฮื้อไปนำเลาะถังนี่ยังบอกให้เอาออกซะก่อน ฮื้อขึ้น ฮื้อขึ้น ไม้นี่สะขึ้น สะขึ้น ไอ้สิไปหว่านหล่นโพด มันก็บ่ค่อยมีดอก ลางเทื่อไก่สะลง หยังสะลง
บ่อนบัวบัวอยู่พี่น้อง เต็มอยู่ในผักบุ้งแล้วนี่นะนี่
มันได้ขึ้นมาก ขายคลิปมานำ
เต็มผักบุ้งนี่แหละ ปลาน่ะ
ขายคลิป
เนี่ยพ่อก็ตีกลองแลงอยู่พี่น้องเอ้ย ใกล้วัด <laughs> เป็นไงทำแหละ
ตัวหนึ่งใหญ่
ปลาโต ปลานิลใหญ่พี่น้อง ประมาณโลนี่แหละพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว ประมาณโลหนึ่งนี่แหละ อื้อหือ ประมาณโลนี่แหละเนาะ ประมาณโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ตกน้ำนี่ได้
ใส่จับโซ่งดู
ใส่ได้เป็นกระหุบ เป็นกระพัง คนหนึ่งอยู่ที่ถัง
ปลาตัวบักใหญ่พี่น้อง ปลานิลนั่น ในหนองสระพี่น้องเอ้ย ปลา
ตกคนไหน ปลานี่ระวังได้ ปลาปาดคนไหน โอ้ย ไม่นะ
ปลาตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ประมาณโลหนึ่ง ไปหาเอาปลาค่อใหญ่พอแหละ หาเวียนเอาปลาค่อใหญ่พอพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังฮื้ออันผักบุ้งขึ้นพี่น้อง ฮื้อผักบุ้งขึ้นจากตะพังเนาะ ปลาตัวว่า นี่แต่มันปลากระเดิดบ่บ่อนนะ
นี่เนาะ คือแต่ปลาดุกปลาค่อ เขามีแต่ปลานะ
เป็นได้บ่เฮาแหละ
ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง
ปลาตัว ปลาค่อใหญ่อยู่เนาะพี่น้อง อุ้ย หนาวขนาดพี่น้องเอ้ย
อ๋อ หนาว สั่น
กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำหลายพี่น้อง โอ้ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ ปลาตัวอุ้มแหขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ ป้าโตพี่น้อง น่ะ โตบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ปลด ปลด
แหก็นั่น
เอาแล้ว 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 จับโซ่งดู ป้าโต บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ไป ได้จักโตแล้วนี่นะ
หลายโตอยู่
ปลาดุกก็มีพี่น้องเอ้ย ปลาดุก ปลานิล
ฮะ ปลาอะ
คือว่าน้ำแท้เฮาแหละ มันจั่งบ่ตาย
ถืกอยู่
โอ้ย มือก็สั่นพี่น้องเอ้ย
เห็น
อากาศมันหนาว ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ได้หลายโตเติบ ปลาค่อใหญ่ ปลานิล แล้วก็ปลาตะเพียน หรือว่าปลาปากเนาะ พุ้นน่ะ เอ้า เอ้า ยังบ่ตาย ยังดิ้นอยู่พี่น้องเอ้ย
หอย
เอามาใส่ของนี่เลย หิ้วไปให้ลุง
อันนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
โอ้ย แก้หน้ามาเอ้ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ละ พ้อกันใหม่คลิปหน้า
มาเอาเลยแม่นี่
ส่วนนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อน สำบายดีพี่น้อง
มันสิเด้ มันสิกระเด็น
ตกใจ